สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ดาวอยู่ที่ร้านแอบยำนัวนะคะ จะแซ่บขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดาอีสตอรี่นะคะ
จัดการเลย เดี๋ยวเราเอา
สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ ดาวอยู่ที่ร้านแอบยำนัวค่ะ วันนี้จะมากินยำนะคะ อันนี้เป็นยำกุ้งสองใจใช่ไหม กุ้งสองใจ นี่คือน่ากินมาก เดี๋ยวจะลองกินดู
กินน้ำจิ้มก่อนต้องอร่อย
น้ำจิ้มไหน
ไม่ใช่มันเป็นอันนี้
เนี่ยแซลมอนเนี่ย
ปลาร้าปลาร้าปลาร้าเขาอร่อย
เดี๋ยวขอกินหน่อย เขาบอกว่าน้ำยำเขาอร่อยมาก ขอชิม
นี่ทุกคน
อร่อยเหรอ
ว้าว ว้าว กินตามสบายเลย อร่อยไหม
อร่อยดิ เห็นปะ
ทุกคนต้องดูนะคะ นี่คือน้ำปลาร้าที่แบบน้ำยำเขาอร่อยมากแซ่บมาก ตัวนี้จะเป็นยำกุ้งสองใจนะคะ จะมีกุ้งดิบแล้วก็กุ้งที่สุกแล้วนะคะ ต่อไปยำปลาแซลมอนนะคะ เป็นน้ำปลาร้าเหมือนกัน คือแซ่บมากอร่อยเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นเซตจิ้มจุ่มนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยมาก แล้วก็โดยเฉพาะน้ำจิ้มนะคะ อร่อยทุกรสเลยค่ะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ดาได้ลองกินยำกุ้งแบบสดๆดิบๆค่ะ พอได้มาลองกินกับน้ำยำปลาร้าอร่อยแซ่บนัวมาก
อันนี้เป็นยำสองใจนะคะ
ไม่น่าเชื่อว่ารสชาติจะลงตัวได้ขนาดนี้
เดี๋ยวลองชิมอีกทีหนึ่ง
ยำปลาแซลมอนกับกุ้งสดนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ ทุกคนบอกได้คำเดียวเลยนะคะว่าถ้าใครมากินนี่ต้องติดใจแน่นอนค่ะ เพราะว่าน้ำยำปลาร้าคืออร่อยสุดๆไปเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสูตรเด็ดของทางร้านเองค่ะ
อร่อยเลย มันแบบแซ่บนัวมาก แต่ปลาร้าเขาอร่อยนะ
ยังไม่กินอะไร
ที่เราใส่ จิ้มจุ่มเนาะ
ไม่กินไข่หรอก
ทุกคนดูนะคะ นี่คือจิ้มจุ่มนะคะ มีอาหารทะเลแล้วก็เนื้อสไลด์ เนื้อสไลด์ก็จะมีความบางมาก นุ่มละมุนลิ้นมากเคี้ยวครั้งเดียวก็ละลายในปากแล้วค่ะ
เดี๋ยวมาลองจิ้มจุ่มบ้างนะคะ
แล้ววุ้จับ
อันนี้ปลาหมึก เขาเรียกว่าปลาหมึกอะไรนะ ปลาหมึกกระต๊อบปะ
หมึกกระดอง
หมึกกระดอง สวย เออหยิบยากจังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ร้อน
ช้อนไหนอะ
น้ำซุปจิ้มจุ่มนะคะ มีความหอมกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยค่ะ
นี่ของเธอ
การบริการนะคะ ดาวรู้สึกประทับใจมากๆเลย และเป็นกันเองสุดๆไปเลยค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ มินิมอลสุดๆ นั่งกินอย่างสบายๆได้เลยค่ะ สรุปเลยแล้วกันนะคะ ยำโคตรอร่อยโดยเฉพาะน้ำยำปลาร้า แล้วก็จิ้มจุ่มเนื้อนุ่มมากๆอร่อยด้วยค่ะ มาช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและดูคลิปดาจนจบค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นโปรดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
นี่คือหมดแล้ว เหลือแค่จิ้มจุ่ม เหลือแค่จิ้มจุ่ม แต่น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยอะ นี่ก็อร่อย จะบอกนะน้ำจิ้มนี้อร่อยมากแซ่บมาก อันนี้เป็นจิ้มจุ่มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดาจะเอาน้ำยำมาใส่นะคะ
ตอนที่ดากำลังถ่าย vlog นะคะ ก็ได้เจอเจ้าของร้านได้เข้ามาทักทายนะคะ
ยังไงฝากร้านแอบยำนัวด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพจละหมาดต่างถิ่นด้วยนะครับ ติดตามเพจเราด้วยนะครับ <laughs> และร้านอยู่พัฒนาการ 69 นะครับ อร่อยมากนะครับ ไม่อร่อยก็ห้ามบอกไม่อร่อยนะครับ <laughs>
ขอบคุณค่ะ
ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะ นี่ดาเตือนแล้วนะ
ทุกคนเดี๋ยวขอลากันตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ